คลิปนี้อยู่ที่บางซื่อนะครับ เดี๋ยวขบวนธรรมดาสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกจะเข้าจอดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปกับขบวนนี้นะครับ จะไปลงที่อยุธยาครับ เดี๋ยวตามไปดูรถจากไอน้ำหน่อยนะครับ จะมีที่นั่งหรือเปล่านะครับวันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ ตรงกับวันเสาร์ แม่วันนี้เจอแต่น้ำต้อมนะครับ สี่สองสองสอง ไปครับมีที่เยอะครับ ท้ายๆขบวนว่าจะเต็มครับ ท้ายเต็มหลวงพี่ โอ้โห ท้ายขบวนน่าจะเต็ม เต็มหลวงพี่ ท้ายเต็ม ข้างหน้ามีที่ว่างนะครับ
แสดงว่ามีของกั้นอยู่ ขึ้นก่อนแล้วกัน รถจอดนานในหนุ่มแป๊บเดียวลูกให้ขึ้นก่อน
มะม่วงถั่วต้มขนุน
ต้องไปข้างหน้า
หวานดี อร่อยอร่อย สำรองผ้าอยู่ท้ายค่ะ อยู่ท้ายนะคะอยู่ท้ายค่ะ รองผ้าพิสูจน์นะคะ อร่อยนะคะ
ฝั่งนี้โล่งๆแต่แดดไม่ นั่งได้ครับ ดูเลยเลือกนั่งดูตามใจชอบเลยครับ ตู้ว่างรถธรรมดา
ต้องไปข้างหน้านะครับ ตู้ท้ายๆส่วนมากคนก็จะนั่งหมดนะครับ คนชอบนั่งท้ายๆครับ เมื่อกี้เห็นข้างหน้ามีที่ว่างเยอะนะครับ ฝั่งทางขวามัน แดดจะร้อน
รับส่งผู้โดยสารสถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ The ordinary train number two zero one service to พิษณุโลก at platform two next station บางเขนหลักสี่ ดอนเมือง station. Thank you.
ออกเดินทางครับ ไปทางอยุธยานะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางมาฝากกันนะครับ ครั้งล่าสุดที่เดินทาง ไกลด้วยรถไฟก็ ต้องย้อนไปเดือนธันวาเลยนะครับ ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ วันนี้ขณะถ่ายทำก็วันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ประมาณสามเดือนนะครับ นั่นแหละครับ พนักงานมาตรวจตั๋วนะครับ ไปลงอยุธยาก่อนครับ